เค ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ตอนนี้ก็สวัสดีท่านทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกท่านก็กำลังอยู่กับ Ender Chan นะฮะ วันนี้ Ender Chan จะมาแจ้งกิจกรรมของช่อง เนื่องจาก ห้าสิบ sub แล้วก็ขอโทษทุกคนนะคะ ที่ทำให้ตกใจเรื่องการปิดเนวเนาะ โอเค เจอกิจกรรมแรกนะคะ ให้ ไอ ดี ไลน์ Ender Chan แล้วเข้าสมมตินะ ใครอยากวาดรูปประกวดชิงแชมป์ของ Ender Chan มาเป็นภาพหน้าปกให้เลยนะคะ Ender Chan จะ รับสมัครนะคะ เอา ไอ ดี ไลน์มาด้วยนะคะ แล้วก็หรือจะลงคลิปก็ได้ไปเม้นว่า พี่คะ ขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยหรือน้องครับ ขอ ไอ ดี น้องค่ะน้องอาอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละค่ะ แล้วก็บอกขอ ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวเราจะให้ไปแล้วเสร็จทีนี้นะคะ กิจกรรมก็ส่งภาพมาให้แล้วก็ลงคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้วก็ไปดูว่าใครจะได้เอิ่มแชมป์ของช่องนะคะ แล้วก็เราจะเข้าไมค์ครับ แล้วก็ชื่อ คือเป็นแบบว่า แชมป์แชมป์เอนเดอร์นะคะ คือเป็นของสำหรับช่องเราเป็นแชมป์สำหรับช่องเป็นแชมป์แชมป์คือเป็นผู้ชนะในช่องเราแม่งก็พูดจังเลยเนาะแม่ โอเค เราจะติดป้ายไว้เลยเป็นมงคลเลยนะคะ คือยังไงยังไง เอิม แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือถามอะไรตอบมัน เราจะตอบให้หมดเลยนะคะ แม้ว่าจะทำให้เป็นการทำอะไร เราน่าจะได้ลงวันเสาร์อะนะ ทุยเราเล่น คือจะถามอะไรมันก็ได้ถามมาเยอะๆเลย ไม่เยอะเนี่ยจะจะไม่เริ่มกิจกรรมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ and ติดตามด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามหน้าปกที่เรากำลัง <laughs> ไอ้ท่านอยู่นั่นเองนะคะ อย่าลืมทำด้วยโอข้อความห้าข้อความ แม่เจ้าสำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ